ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม Mander Sim นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับ ตัวละครน่ารักน่ารักนะครับผม วันนี้ก็จะมา สอนเกี่ยวกับ การใช้ map นี้นะครับผมการเล่นไม่ใช่สิเล่น map นี้นะครับผม map นี้มีชื่อว่า Cabin Crew Simulator นะครับผมก็สามารถไป search หาได้เลยนะครับ อาจจะเริ่มแรกนะครับผมเริ่มแรกจะอยู่ที่สนามบิน โรโบเซียนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น game pass นะครับผมอันนี้ game pass ที่ผมซื้อไปแล้วนะครับผมก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ8อย่างด้วยกันนะครับผม ก็อย่างเช่นไอ้ Premium Room Custom Lighting Player Connect นะครับผมไอ้ Earning คูณ2นะครับผม Custom Music Extra Color Skill Pilot แล้วก็ Emergency Control นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่คือ game pass นะที่ผมซื้อไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็ตามนี้เลยนะ เมื่อเข้าสู่ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมก็ให้ไปที่Create Flight ก่อนนะครับผม จากนั้นก็ให้สร้างสายการบินเป็นของตัวเองนะครับผม สมมติว่าผม สร้างสายการบิน Japan Airlines อย่างเงี้ยนะครับผม นะครับ ถ้าสร้างไปแล้วนะครับผมก็ให้เลือกคำว่า select นะครับผมจะเริ่มเครื่องบินลำนี้นะครับผมก็คือ ERJ 145นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะทำ repaint หรือลายเครื่องบินนะครับผมให้ไปที่ customize นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เลือก อะไรก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ที่ อยากจะใส่นะครับผม อย่างเช่นนี่นะครับผมชั้นประหยัดนี่นะครับผมถ้าจะซื้อเนี่ยนะครับผมก็คือ upgrade seat นะครับผม เนี่ยมันจะมีราคาบอกไว้นะครับผมอย่างเช่น ที่นั่งนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 1,300 Skybucks นะครับผมถ้าอยากจะซื้อก็กด confirm นะ แต่ว่าจะต้องดูจำนวนเงินก่อนนะครับผมว่าเราน่ะมีเงินอยู่เท่าไหร่ นะครับอย่างเช่นผม มีเงินอยู่ที่ประมาณ23,735 Skybucks นะครับผม สมมุติว่าผมจะซื้อนี้นะครับผมเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 1,300 Skybucks นะก็ให้คลิก confirm นะครับผมถ้าหากว่ามีเงินพอนะครับผม เดี๋ยวผมจะไม่กดนะครับผมอันนี้ผมอธิบายนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น มีชั้นประหยัดเอ้ไม่ใช่ชั้นธุรกิจชั้น first class อันนี้คือ seat layout นะครับผมก็คือจำนวนที่นั่งนะครับผมว่าจะเอาเท่าไหร่ นะครับผม ถ้าห่างกันมากก็จำนวนที่นั่งก็จะน้อยลงนะครับผม ถ้าให้ที่นั่งชิดกันก็ที่นั่งก็มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณ 4% นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 30 Skybucks นะครับผมจากนั้นคลิก confirm นะครับ ส่วน livery นะครับผมก็คือลายเครื่องบินนะครับผม ก็เลือกลายเครื่องบินอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมเลือกอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับโดยเฉพาะลายสายการบินนะครับผมสมมุติว่าผมจะเลือกสายการบินJapan Airlines นะครับผม เนี่ยครับนี่ครับ Japan Airlines เนี่ยครับนี่ repaint ละ500 Skybucks นะครับผม สมมุติว่าผมจะเลือกสายการบินนี้นะครับผมไม่ใช่สิลายสายการบินนี้นะครับผม ก็ให้คลิก confirm นะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนโลโก้นะครับผมก็ จะต้องไปซื้อ Game Pass ก่อนนะครับผม จึงจะสามารถทำโลโก้เป็นของตัวเองได้นะครับผมส่วน Size Text นะครับผมก็จะพิมพ์อะไรก็ได้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วน Color นะครับผมก็คือสีเนี่ยนะครับ ก็เลือกสีอะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันมีให้กำหนดเอาไว้นะครับผมมีแค่4 8 12มีแค่15สีนะครับผม ถ้าอยากจะเลือก ถ้าอยากจะทำสีเป็นของตัวเองก็ให้จะแต่ว่าจะต้องไป ซื้อ Game Pass ก่อนนะครับผมจึงจะสามารถทำสีเป็นของตัวเองได้นะครับผมไม่ได้ผมซื้อมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม สมมติว่าผมจะเอาสีแดงนี่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสีเทาๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาโอเค confirm โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าหากว่าพอใจกับ ลายสายการบินนี้แล้วก็สีของที่นั่งนี้แล้วนะครับผมก็ให้คลิก exit ได้เลยนะครับ ปั๊บ จากนั้นแล้วก็ให้กดselect นะครับผมก่อนที่จะกด select นะครับผมมันจะมีอัปเกรดให้นะครับผมมันก็จะมี glass jetway นะครับผมก็คือ จะเป็นสะพานเชื่อมที่มันมีกระจกอยู่ข้างๆนะครับผม ถ้าจะซื้อก็แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นก็ให้กด select นะครับผม นี่นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่นิวยอร์กกับ จะเริ่มต้นอยู่ที่นิวยอร์กนะครับผมเนี่ยนะครับส่วนซีเดนก็จะต้องซื้อที่เหลือก็จะซื้อนะครับผม เนี่ยนะครับ จากนั้นก็กด select นะครับ แล้วก็จะมีอาหารให้เลือกนะครับผม จะมีอาหารให้เลือกนะครับ มีแค่ 3 อย่างนี้ครับ โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นนะ ส่วนชั้นธุรกิจก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง รวมไปถึงชั้น first class ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ จากนั้นก็กด select นะครับผม ถ้าอยากจะซื้ออาหารก็ต้องซื้อก็ซื้อเลยนะครับผม แต่ว่าจะมีราคาบอกเอาไว้นะครับผม อย่างเช่นผมจะซื้อไอเนี้ยนะครับผม ไอเยลลี่หมีนะ ก็อยู่ที่ประมาณ150 Skybucks นะ จากนั้นกด select ไป เมื่อพอใจแล้วก็ให้กด confirm เลยนะครับผมจะมาทำไมเนี่ย แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมีNPC Pilot Crew นะครับผมก็จะนี่ก็คือนักบิน ที่จะไปพร้อมกับเรานะครับผม อย่างเช่นคนนี้นะครับผม เนี่ยครับเป็น ERJ 145เนี่ยนะครับก็เลือกเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็ซื้อเลยครับผมก็จะมีรุ่นเครื่องบินระบุเอาไว้นะครับผม จากนั้นก็กด done นะครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม อันนี้คือ emergency แบบ emergency control นะครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ถ้าไม่มีลูกเรือมาด้วยก็จะขึ้น boarding pass เลยนะครับผม ถ้าจะมีลูกเรือไปด้วยนะครับผมก็จะน่าจะเป็นตั้งแต่เครื่องบิน Dash 8 Q400 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจให้เลือกนะครับผม อย่างเช่นนี้นะครับ มีคนทำกระเป๋าหายที่สนามบินนิวยอร์กนะครับผม โอเค กดยืนยันเลยนะครับ แล้วก็ให้ไปที่ ประตูที่ 8 นะครับผม ถ้าหากไม่รู้ประตูไหนก็ให้คลิกเลยนะครับผม คลิก direction นะเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีลูกศรสีฟ้า ชี้ไปทางประตูไหนนะครับผม อย่างเช่นไปที่ประตู 8 นะครับผมก็ลูกศรจะไปชี้ที่ประตู 8 นะ โอเคนะครับ ก็ ถ้ามีขึ้นคำว่า start economy boarding นะครับผม ก็คือให้ผู้โดยสารชั้นประหยัดขึ้นเครื่องนะครับผมก็คลิกคำว่า start boarding เลยนะครับ แล้วก็จะมีของให้เลือกนะครับไม่ใช่สิก็จะมีของวางเอาไว้นะครับผมให้ไปเก็บ ให้ต้องเก็บให้หมดนะครับผม อย่างเช่นกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม อันนี้เป็นห้องน้ำนะ บางทีก็จะมีคนถือกล้องด้วยนะครับผมก็คือสายยูทูบเบอร์นะครับผม ถ้ามีคนถือกล้องด้วยนะครับผมก็จะได้ โบนัสเพิ่มนะครับ นี่นะครับนี่คือนักบินของเรานะครับ
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
มันจะมีแค่นี้นะ
Welcome aboard the flight.
แล้วนะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์
We're expecting a smooth ride today, so seatbelt sign should remain off for most of the flight.
แบบ นี้นะครับผมก็ให้ คลิกให้ ตรงกันนะครับผมอย่างเช่น
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
ให้รัดเข็มขัดนะครับผมให้ คือคำว่าเนี่ยนะครับให้คลิกตรงกลางนี่เลยนะครับผมคำว่า seat belt นะครับผม seat belt ก็หมายถึง ให้รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ส่วนตรงแท็บเล็ตนะครับผมก็จะมี ตรงนี้นะครับผม ให้ดูว่า ตรงไหนเรียบร้อยหรือยังนะครับผมอย่างเช่น ตรวจสอบผู้โดยสารนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับผมให้ไปตรวจสอบผู้โดยสารนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยนะครับให้รัดเข็มขัดนิรภัยปรับที่นั่งให้ตรงแล้วก็พับเก็บโต๊ะนะครับผมพับเก็บโต๊ะให้เข้าที่นะ แล้วก็ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยปิดหมดหรือยังนะครับผมก็ให้ไปเช็คเลยนะครับ โอเค ถ้าหากว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ไอเนี่ยนะครับผมไอสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยนะครับไอสี่เหลี่ยมนี้นะครับผมก็จะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ โอเคก็เมื่อพร้อมแล้วก็ปิดประตูได้เลยนะครับ นี่คือที่นั่งของลูกเรือนะครับผม ส่วนการ taxiway ไปที่รันเวย์นะครับผมก็กด push back หรือ skip ก็ได้นะครับผมสมมติว่าผมจะ skip เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการถ่ายนะครับผม
Flight attendants, please be seated for take.
โอเคเมื่อเขียนคำว่า พร้อมที่จะออกเดินทางก็คลิกคำว่า take off เลยนะครับ แล้วก็มันจะว้าไปที่รันเวย์อย่างทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวผมกล่าวว่าผมจะเปิดDiscord สำหรับคนที่อยากจะเล่นเกม Roblox ไอ map Cabin Crew Simulator นะ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเครื่องบิน Take off เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็
This is your captain from the flight deck.
สามารถเสิร์ฟอาหารได้เลยนะครับ
We have reached our cruising altitude. The flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่คุณที่จะเล่น บนอุปกรณ์ไหนนะครับผมอย่างเช่นผมเล่นอุปกรณ์บนคอมพิวเตอร์นะครับผมก็จะมีคีย์บอร์ด มีรูปคีย์มีตัวอักษรบอกอยู่นะครับผมว่าให้กดปุ่มไหนนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยนะครับอาหารก็คือตัว Z นะครับผมเครื่องดื่มก็คือตัว X นะครับ แล้วก็จะมีหมายเลข1 2 3อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องเสิร์ฟอาหารให้มันตรงกับรูปนะครับผมให้มันตรงกับรูปนะครับ เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวต้องขออภัยที่ผมไม่ได้อัปโหลดคลิปนี้มานานแล้วนะครับผมใน YouTube นะ นี่เป็นกาแฟนะ โอเค ถ้าเสิร์ฟหมดแล้วนะครับผม ก็จะมีการเก็บขยะนะครับผม มันจะมีประกาศ
This is your captain from the flight deck.
มีกัปตัน
We have started our initial descent and we'll be landing soon.
ประกาศนะครับผม
Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
โอเคให้เก็บขยะเลยนะครับผม ต้องเก็บให้ครบทุกที่นั่งนะครับผม เนี่ยนะครับ ต้องเก็บให้ครบนะ โอเค
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
โอเคนะ อันนี้ผมเพียงแค่ อธิบายแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับผม จะมีภารกิจให้เลือกนะครับผม วันนี้ให้เวลา 11 นาทีนะครับ แล้วก็ต้องรีบ ทำให้เร็วที่สุดนะ โอเค ในแต่ละภารกิจนะครับผมก็จะมีเวลากำหนดเอาไว้นะครับผมถ้าหมดเวลาปั๊บก็จะถือว่า mission fail นะ โอเคนะครับผมก็จะได้เงินมานะครับผมอย่างเช่น948 Skybucks นะครับ เราต้องรีบไปก่อนนะ
Please prepare the cabin for arrival.
Nope, nope, nope.
มีผู้โดยสารที่ไม่ให้ความร่วมมือนั่น นี่นะครับผมต้องจับเลยครับผมแล้วก็นำนั่งให้มานั่งประจำให้มานั่งที่เดิมนะครับผมแล้วก็จากนั้นแล้วก็ จับมัดเลยครับมัดไปเลย ขนาดจับมัดก็มันยังโวกเวกโวยวายเลยนะครับเนี่ย โอเคมีผู้โดยสารที่ไม่ให้ความร่วมมือนะครับผมแล้วก็ไปก่อกวนนะ ถ้าไปเช่นนั้นก็ให้จับนะครับผมแล้วก็ ให้นำผู้โดยสารที่ก่อกวนไปนั่งประจำที่จากนั้นแล้วก็เอาเทปเนี่ยมัดเอาไว้นะครับผมอย่างที่เห็นนี่นะครับ เมื่อมาถึง เกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มันจะมี เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมก็มารออยู่ที่หน้าเกตนะครับ เนี่ยนะครับจะให้ดู นะครับ มันจะมาเพียงแค่2คนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับก่อนที่ ผู้โดยสารเนี่ยออกจากเครื่องทีหลังนะครับ ทีนี้ก็ ตอนนี้ภารกิจนะครับผมก็เหลือแค่ประมาณ3 นาทีครึ่งนะครับผม แล้วก็นำ กระเป๋าที่มันหายไปนะครับผมเอาไปให้เขานะครับผม โอเคก็ จะได้เงินมาตามนี้เลยนะครับผมอย่างเช่น300 สกายบัคอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็มีเพียงแค่อธิบายแบบคร่าวๆนะครับผมก็ถ้าหากว่ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนใดถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดการไลฟ์สดของผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ